สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง มาอยู่บน จุดเช็คอินนะครับผม บรรยากาศบนนี้ครับพี่น้องครับ เย็นสบายครับพี่น้องเย็นสบายมาเบิ่ง ด้านนี้คือตะวันตกของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับผม ตอนนี้ เขาเจ้าก็ รถไถนาครับ เขาเริ่มเขียวครับ คนไถก็ไถคนหว่านก็หว่านครับ คนที่หว่านไปแล้วที่เขาบ่เกิดดีเขาเจ้าก็ไถหว่านใหม่ครับพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับแต่ว่าในนี่ลมเย็นครับด้านบนนี่ลมเย็นๆครับข้างล่างที่อาจรู้สึก ร้อนนิดนึงครับแต่ว่าด้านบนครับเห็นบ่ พลาสติกผมปลิวแว่นๆเลยครับนะ ครับปลิวแว่นๆเลยของเสาครับ พลาสติกนั้นปลิว มีลมครับมีลมพัดผ่านตลอดครับ ช่วงนี้ทีมงานรถตู้บ่อยู่ครับผม ที่นี่ก็อาจจะมีคนพลุกพล่านหน่อยนิดนึงครับ แฟนคลับเพิ่นก็ ไม่ค่อยได้มาครับแต่เพิ่นก็มาหาครับขอให้มาเห็นหน้า ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพิ่น น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ขอให้เบิ่งเรือนเบิ่งซานว่าของความก้าวหน้าน้องไปประมาณไหนแล้วจั่งซี้ครับ บ้านออกมางามไหมสวยไหม จุดเช็คอินเป็นยังไงครับ เพราะว่าจุดเช็คอินตอนนี้ก็เสร็จประมาณ 90% แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมารอเก็บสีเพราะว่าปูนเพิ่งฉาบไปเมื่อวานนี้ครับ ยังไม่แห้งครับข้างๆก็รอให้มันแห้งสนิทก่อนครับ ขอบปูนแบบนี้ครับ ตรงรอยต่อกระเบื้องกับปูนเก่าครับ ต้องรอให้มันแห้งก่อนครับ นี่ครับ ด้านบนครับ เก้าอี้เปนอนพร้อมครับ ขึ้นมาหลับนอนได้เลย สงสัยทีมงานรถตู้บางวันนี้ต้องมีคนขึ้นมาจับจองนี่แน่นอนครับ ไม่ต้องเอาเปลก็ได้เนี่ยนอนมานั่งนี่ครับ ได้สบายเลยครับ เย็นขนาดนี้ปลั๊กไฟก็มีพร้อมเสียบปลั๊กพัดลมได้เลยครับ เสียบปลั๊กโทรศัพท์งานนี้หมูกระทะต้องมาแน่ๆ บรรยากาศแถวนี้ครับชาวบ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ ข้าวเขียวขจีครับ นี่ ดูวิว360องศาครับ แล้วก็ วันนี้จะมีช่างเข้ามาชุดเดียวครับพี่น้อง ทำห้องน้ำวันนี้ครับ ทำห้องน้ำนี้แล้วก็ ปูกระเบื้องครับ เดี๋ยวเราก็จะย้ายถังน้ำอันนี้ลงไปนะครับ หาที่ลงไม่ได้เลย ไม่แน่ว่าวันพ่อเอกมาดูหรือเปล่า ว่าถึงจะย้ายลงมาหรือเปล่า หาที่ลงยังบ่ได้เลยครับ จุดลงไม่ได้เลย อาจจะต้องโทรคุยกับพ่อเอกก่อนครับว่าลงตรงไหนดีครับ เสียงเบเบหน่อยอยู่ครับพี่น้อง สงสัยอยากออกมาเที่ยวครับ เอ๊ะ เบเบคือจั่งไล่กัน เดี๋ยวไปดูว่าเขาไล่กันเฮ็ดหยังครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ มันคือไล่กันเนาะ คือมีเสียงคือคัก เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ กดติดตามให้หน่อยครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เราคือทีมงานสร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เข้ามาใหม่ๆ อาจยังไม่รู้จักนะครับเนาะ ที่นี่คือบ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ อ๋อ สงสัยอยากออกกล้อง ว่ายังไง กินยังไม่หมดเลย แล้วทำอะไรกันนะ มา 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 ไม่ได้ออกกล้องตั้งนานใช่ไหมนะ สงสัยจะเรียกร้องให้เรามาหา อาหารเดี๋ยวน้องมาโทนเพิ่นก็เอามาให้ครับ เพราะว่าเพิ่งให้ไปเมื่อตะกี้นี่ พากันกินอย่างเก่งมากเลยครับ กินแล้วก็พากันนอน สองสหายนี่ครับ แต่บางทีเพิ่นก็อยากออกมาเที่ยวข้างนอกคือกันครับ แต่บ่าวโทนเพิ่นก็หาจังหวะพามาเที่ยวด้านนอกพุ้นน่ะ เดี๋ยวเราไปดูทีมช่างเพิ่นปูกระเบื้องห้องน้ำเป็นยังไงนะครับพี่น้อง รายละเอียด แต่ว่าผมพยายามประหยัดซอยน้องครับ เอากระเบื้องที่ผมเฮ็ดงานหลังอื่นนะครับ ที่มันพอมีเหลือนะครับ ใช้ได้ เอากลับมา เพราะว่าห้องน้ำอันนั้นมันไม่ได้ บ่ได้อันนี้โชว์ปานใดนะครับ ไปดูกันครับ ไหนๆ เถียงกันทำไม
เหมือนกัน บอกว่าได้ทำสองแผ่นแล้วก็แกะ ยาก
แกะดี ไปบอกลายไม่สวย <laughs> ทำไร พยายามเซฟต้นทุนให้น้องครับ ที่เรามีแล้วก็เอามาใช้ อันนี้เป็นกระเบื้อง กระเบื้องหยาบใช่ไหม
หยาบ
หยาบ นำโดยพ่อใหญ่เสียนครับ
บัง บัง
เอาเป็นบัง บังทำไมพูดเยอะ บัง
อับดุล
<laughs> บางทำไมพูดเยอะได้ <chuckles>
น้ำไหลยังไงนะครับ
แต่ทีมันไม่ไหล
อุ้ยไม่ไหลใช่ไหม โอเค
เรายังไม่ได้เปิดตัวนั้นเลยมันไม่ได้ไหลไม่ทำ
เดี๋ยวผม ให้น้องมาโทรไปถามเนาะ
อุ้ย นั่น
เอา
มันปิดแต่วางนู้นพอวางนู้น
ผิดวาล์วครับเพิ่มความผิดไม่มีอะไรครับไม่ต้องตกใจ
มันหมดน้ำใช่ไหม
ตอนนี้เขาก็เปิดเขายังไม่ได้เปิด
ครับพี่น้อง <chuckles> เหมือนกันเผลอปิดวาล์วเอาไว้แล้วเปิดน้ำจะเข้าถังข้างบนครับ ใช่นี่ครับกระเบื้องนี้เสร็จก็
น้ำในถังหมด น้ำในถังหมด
พรุ่งนี้ติดสุขภัณฑ์ไงเดี๋ยวอุปกรณ์ก็จะใช้ได้แล้วครับ
เออ มันปิดวาล์วสองตัว
มันไม่ไหลน้ำมันไม่
ตั้นไหมครับตะกี้
<laughs> ปิดวาล์ว2ตัวพี่น้องเปิดน้ำแต่ว่าปิดวาล์ว2ตัวน้ำไม่ที่ไปก็เลย
ขึ้นแล้ว
ตื่นเบิด ตื่นเบิดบ่เป็นหยังอัน
<laughs> แม่บ้านเตือนมาครับ
สร้างอยู่สร้างอยู่
ไอ้ทางนั้นคือปิดเพราะว่ามันแยกของทางมันแยกไปนู่นไหม
ครับ ครับ ปิดวาล์ว2ตัวครับพี่น้อง
เอาแต่ทางนี้ขึ้นนี่
ครับ
โอเคโอเค
ตอนนี้คือน้ำหมดใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าน้ำมี เลิกจ้ะ
ฉาบปูนอยู่ ปูกระเบื้อง เดี๋ยวย้ายถังนี้ลงครับใส่หลังคาหน่อยเพราะว่า เอาถังนี้ไว้เผื่อเปิดน้ำไว้น้ำก็ สวมลงมาข้างใต้ครับถ้ามีใครทำธุระส่วนตัวอยู่ก็เปียกหมดเลย ถ้าเกิดสนใจเราก็โทรหาได้ 0637899666 ครับ โลโก้แบบนี้ครับใน Facebook ครับ นี่คือตัวจริง มันหนับเพิ่นน่ะ นี่ครับเบอร์นี้เลยครับ เพราะนั้นอบังแต่ว่าเป็นเยอะครับ <chuckles> เรา จะเป็นบางจริงบางปลอมกับหูครับงานนี้ <chuckles>
เรื่องบักเอกว่าจังได
ถังบ่
ครับ
พระเอกเดี๋ยวจะถามเพื่อนก่อนว่ายังไงเนาะถังก็อาจจะเอาลงมานี่แหละแต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาไว้ตรงไหนดีพื้นที่มัน
น้ำ ที่มีดีอ่ะ
นี่
เปิดบางคนก็ห้อยใช่ไหม
รู้ว่าอย่างนั้น เอาดอก
เอาลง
เราแล้วไง
น้ำล้นใส่ไม่บ้านเนี่ยไม่ไอใส่
คนผู้หญิงเขาเปิดไว้แล้วเขาลืม
โอ้ประจำครับ
พวกฉันก็ไม่รู้ น้ำมันไหลซ่าลง
และไอ้ตัวนี้มันยังเปิดไว้จน
ครับ แล้วครับ เดี๋ยวต้องจัดระบบใหม่และใหญ่ครับทีนี้เพราะตอนนั้นพระเอกแกทำไว้ด้วยความรีบๆร้อนๆครับไม่ได้เผื่อไว้เนาะ เลยก็ไม่ได้เผื่อว่าจะทำห้องน้ำใต้นี้นะครับ ก็เลยปรับสิ่งที่มีครับ มีศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม